เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแงนดูมือไขว่คว้าเอา สูงจังอยากตัวโตสูง จ้องมองแสนนาน พี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาใกล้แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงทัน จ้องมองบนฟ้านั้น เอื้อมมือถึงจันทร์ จะเอาเป็นของเรา ครั้งโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอง จวบจนฉันโต พี่คงยังรักและคอยเป็นห่วงแสนห่วง เมื่อผิดหวังให้กำลังใจ ทั้งดวง น้องเอ๋ยอย่ากลัวใคร
ยังเอายัง คือผมบอกเลยนะว่าผมทำโครงการนี้ด้วย passion นะ เพราะว่าผมมองว่ามันมันเป็นมันเป็นประโยชน์จริง ๆ แล้วมันได้มันคือเม็ดเงิน Impact เนี่ยเราได้ตั้งโอ้โหหลายพันล้านอ่ะมันมันน่าสนใจแล้วก็ดีมากแล้วก็ ผมว่าพวกคุณเนี่ย คุยผมมาคุณมันปีสองปีนะ ผมก็พูดกับผู้ใหญ่ของพวกคุณนะว่า พวกคุณเนี่ยไม่ได้เก่งในไอทีอย่างเดียวคุณคุณ
พี่ชายที่แสนดี
ขี่คอจนเกือบสูงทัน เอื้อมมือให้ถึงจันทร์ บอกเอาไว้นาน พี่ชายที่แสนดี